ชาวพฤษภนะคะในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะคะ ดวงดาวขยับแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีผลในเรื่องของการหนุนนำโชคลาภโอกาสเข้ามานะคะ มาอัปเดตเรื่องการงานการเงินความรักความสัมพันธ์ได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เกิด 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนฟังคลิปนี้ได้นะคะ รวมทั้งผู้ที่ลัคนาราศีพฤษภ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ ถ้าคุณสนใจเรื่องการพยากรณ์นะหรือว่าสนใจในเรื่องดวงรายเดือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับดวงดาวนะคะในช่วงครึ่งหลังสิงหาคมนะดาวประจำตัวของพวกเราชาวพฤษภนะคะ ก็คือดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์เดือนนี้เป็นราชาโชคนะคะ อยู่ในภพสหัชชะนะส่งผลในเรื่องของการได้รับการช่วยเหลือโชคลาภนะเหนี่ยวนำมาจากเรื่องของคนรอบตัวนะพี่น้องเพื่อนฝูงแวดวง connection ต่างๆนะคะ ส่งผลดีของเรานะเป็นเรื่องการเงินการทองการช่วยเหลือนะคะ เรื่องของการขยับขยายต่างๆนะอาจจะได้มาจากทางเรื่องของคนใกล้ตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะณช่วงเวลานี้อาจจะได้รู้จักคนเยอะรู้จักคนมากนะรวมทั้งตัวเราเองเมื่อมีความเป็นราชาโชคก็คือมีโชคมีลาภจากเรื่องของ connection นะเรื่องของความชื่นชมนิยมยินดีนะคะ การมีเสน่ห์การพูดจาอะไรคนก็อยากฟังนะในช่วงนี้นะคะ นอกจากนี้นะคะ ดาวศุกร์ยังส่งผลเรื่องของการมีโชคลาภนะไม่ว่าจะเป็นทางการเงินเรื่องของของกินของใช้ของสวยงามนะเรื่องของคน มีทัศนคติมีความคิดมุมมองที่ดีกับเรามากขึ้นนะคะ อาจมีโอกาสนะคะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากนะเป็นหัวหน้าเขาเป็นคนดูแลนะคะ หรือไปรับผิดชอบรับรู้ปัญหาของคนใกล้ตัวก็ทำให้เราเนี่ยมีภาระในเรื่องของคนอื่นๆก็ได้ด้วยนะดังนั้นชาวพฤษภก็อาจจะอยู่ในช่วงของการดูแลคนอื่นๆนะหรือแก้ปัญหาตัวเราเอง แต่ก็ถือว่าตัวเราเป็นราชาโชคนะก็จะสามารถผ่านไปได้นะคะในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะ ดาวอังคารนะมาทับลัคนาพวกเรานะคะ อยู่ร่วมกับดาวมฤตยูนะคะ ที่ย้ายมาก่อนหน้านี้นะคะ ดาวอังคารเป็นเจ้าเรือนปัตตนิและวินาศนะคะ เป็นราชาโชคทับลัคนาด้วยนะถือว่า มาตรฐานตรงนี้นะคะ เป็นทั้งราชาโชคและประ ถือว่ามีโชคมีลาภจากเรื่องของคู่ครองด้วยนะคะ เรื่องของเพศตรงข้ามนะเรื่องของหุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะคะ มาให้คุณประโยชน์กับเรานะคะ การเป็นประตรงนี้ก็อาจจะเป็นเรื่องที่มีผลประโยชน์เข้ามาในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะไม่ค่อยยั่งยืนเท่าไหร่นะคะ เป็นโชคลาภแบบมาเร็วไปเร็ว เป็นโอกาสที่ได้รับแบบนะถ้าไม่รีบคว้าไว้นะโอกาสนี้ก็จะผ่านไปนะคะดังนั้นดาวอังคารทับลัคนาส่วนหนึ่งก็มีโชคมีลาภนะจากเพศตรงข้ามในขณะเดียวกัน คุณอาจจะมีคนสนับสนุนเบื้องหลังนะคะ มีคนผลักดันนะมีคนให้ท้ายหรือว่ามีคนให้ความช่วยเหลือแบบที่ไม่ออกหน้าก็ได้นะคะ ในหลังวันที่ 17 เป็นต้นไปดาวอาทิตย์นะคะ ขยับมาอยู่ในเรือนพันธุนะคะ แล้วก็มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีสำหรับดาวอาทิตย์เป็นตัวแทนเรื่องพันธุของพวกเรานะเมื่อมีความเป็นเกษตรนะคะ คุณอาจจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับครอบครัวเยอะนะมีความ เกี่ยวข้องกับเครือญาตินะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเรื่องของการนัดพบนะหรือมีอะไรที่จะต้องทำร่วมกันการเข้าไปรับผิดชอบหรือถูกไหว้วานก็ได้นอกจากนี้นะยังหมายถึงเรื่องของการมีโชคลาภในเรื่องของ รถยนต์นะเรื่องสถานที่อยู่อาศัยเรื่องบ้านช่องเรื่องตึกอาคารสำนักงานเรื่องทาวน์เฮาส์คอนโดต่างๆนะคะถือว่าอาจจะมีความเกี่ยวข้องเรื่องเหล่านี้นะเป็นโชคเป็นลาภหรือได้รับผลประโยชน์แบบมั่นคงในระยะเวลาหนึ่งนะคะสำหรับดาวอาทิตย์นะคะเป็นดาวเดินรายเดือนนะเมื่อมีความเป็นเกษตรในเรือนพันธุอาจจะมีผลประโยชน์รายได้ที่เกิดจากสินทรัพย์เดิมที่คุณมีนะคะก็เป็นระยะเวลาที่สม่ำเสมอนะคะในระยะเวลา1เดือนนะคะสำหรับดาวอาทิตย์ตรงนี้อาจจะหมายถึงคุณเข้าไปกลับไปมีส่วนร่วมกับครอบครัวมากขึ้นบางคนกลับไปอยู่ที่บ้านนะบางคนอยู่บ้านมากขึ้นนะคะบางคนก็ไปเกี่ยวข้องกับญาติพี่น้องพ่อแม่มากขึ้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ สำหรับเรื่องการเงินการทองผลประโยชน์ชาวพฤษภเดือนนี้ก็ค่อนข้างโดดเด่นนะคะเพราะว่าดาวตัวแทนเรื่องเงินผลประโยชน์รายได้นะคะดาวพุธนะคะมีมาตรฐานเป็นมหาอุดแล้วก็เป็นเกษตราธิบดีด้วยดังนั้นเมื่อการเงินมีมาตรฐานมั่นคงแล้วก็เยอะเล็งไปที่ภพลาภผลด้วยนะสำหรับช่วงเวลานี้นะคะมีโชคลาภทางการเงินเกิดขึ้นนะจากเรื่องของการเสี่ยงโชคลงทุนด้วยนะมีโชคฟลุกๆทางการเงินนะคะมีเรื่องการเงินที่เกี่ยวข้องกับบุตรหลานนะใครที่มีบุตรหลานเล็กๆอาจจะให้เขาช่วยหยิบจับลอตเตอรี่นะเล่นหวยเสี่ยงโชคเนี่ยนะมีโอกาสได้ลาภจากคนใกล้ตัวนะคะนอกจากนี้นะคะปุตตะก็ยังเป็นเรื่องของบุตรบริวารนะใครทำงานที่ต้องอาศัยเด็กๆน้องๆนะคะที่ทำร่วมทีมกันเนี่ยคุณมีโอกาสจะได้ยอดเงินใหญ่เงินเยอะนะจากการที่ให้พวกเขาเนี่ยนะคะออกไป หาลูกค้านะคะหรือว่าได้ประโยชน์จากทีมงานของคุณนะเป็นเงินก้อนนะคะดาวพุธณจุดนี้นะส่งผลดีด้วยนะในเรื่องการพูดจาสื่อสารนะคะการ present งานนำเสนอต่างๆหรือคุณวิ่งเต้นเกี่ยวกับเอกสารสินทรัพย์ต่างๆนะคะที่เกริ่นไปก่อนหน้านี้มีโอกาสสำเร็จสูงนะคะโดยเฉพาะก่อนสิ้นเดือนนะเนื่องจากดาวพุธนะคะมีกำลังดีไปจนถึงประมาณสิ้นเดือนเดี๋ยวพอต้นเดือนหน้าจะมีการโคจรที่ วิปริตอีกนะดังนั้นเนี่ยนะมันก็จะมีความล่าช้าหนืดหน่วงออกไปสักหน่อยหนึ่งนะคะแต่ว่าผลประโยชน์หรือเรื่องการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ยถือว่าเป็นจุดโดดเด่นของชาวพฤษภในช่วงเวลานี้นะคะ โชคลาภนะคะอาจเกิดขึ้นจากเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องการนำเสนอเรื่องการเข้าหานะคะคนที่ยศตำแหน่งสูงกว่านะคะเรื่องของมรดกสินทรัพย์เรื่องการต่างประเทศเรื่องการเดินทางนะล้วนเป็นลาภผลนะคะในช่วงเวลานี้สำหรับชาวพฤษภนะคะเดือนนี้นะตัวเองก็เป็นราชาโชคนะคะเรื่องของเพื่อนฝูงก็ค่อนข้างดีนะคะเพราะว่าตัวเราเนี่ยไปเป็นราชาโชคอยู่ในกลุ่มคนนะอยู่ในแวดวงอยู่ใน connection นะคะนอกจากนี้เรื่องการเงินส่งเสริมโดดเด่นนะคะสำหรับดาวประจำตัวของเราเดือนนี้นะคะเป็นราชาโชคนะแต่ว่าเล็งกับดาวเสาร์นะอย่างในภาพนี้ก็คือ6นะคะอยู่ตรงข้ามกับ7นะเรียกว่าเป็นคู่เสี้ยนศัตรูนะส่วนหนึ่งความ สุขความเจริญนะความก้าวหน้านะคะ แผนการที่วางไว้ อาจจะยังมีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้างนะเรื่องของผลประโยชน์การเงินที่ได้รับโชคลาภต่างๆเนี่ยอาจจะมีความไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือมีอุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่บางคนนะเรียกว่ามีคนสนับสนุนด้วยนะแล้วก็อาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นจากคนอื่นๆก็ได้นะคะอาจมาในรูปแบบของความลำบากใจนะเรื่องของผลงานเรื่องของความดีงามเรื่องของอะไรที่ทำแล้วคนมองไม่เห็นผลไม่เห็นคุณค่าก็ได้นะก็เป็นเรื่องของ ความรู้สึกก็ได้นะคะที่อาจจะเกิดขึ้นนะทำให้เราเครียดหรือวิตกกังวลได้บ้างนะคะสำหรับดาวพระเกตนะคะอยู่ในภพสุภะกระตุ้นเรื่องไอเดียความคิดใครที่ทำงานออกแบบสร้างสรรค์นะถือว่าจะมีไอเดียค่อนข้างดีนะคะคิดอะไรก็ค่อนข้างที่จะตรงเป้าตรงประเด็นนะสามารถที่จะได้งานได้ลูกค้าได้ไม่ยากนะคะในขณะเดียวกันนะส่งเสริมในเรื่องของความคิดฟุ้งซ่านได้ด้วยเหมือนกันนะคะใครที่มีความวิตกกังวลสูงนะคะหรือว่ามีความเครียดจากการงานมีความเครียดจากเรื่องสังคมบางอย่างก็ถือว่า ต้องหัดปล่อยวางนะบริหารความเครียดของเราด้วยนะคะ สำหรับดาวพฤหัสนะคะกับดาวเสาร์ณช่วงเวลานี้นะคะมีวิธีการโคจรที่ไม่ปกตินะคือเดินองศาจะลดลงนะคะ ดังนั้นเนี่ยชาวพฤษภมีแนวโน้มว่าจะได้ลาภผลจากเรื่องอะไรเก่าๆเดิมๆนะคะการงานที่เป็นการงานที่รื้อออกมาแก้ไขนะคะงานที่กลับไปย้อนทำอันเก่าหรือว่าย้อนกลับไปสู่สังคมแวดวงอะไรเก่าๆเดิมๆอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้นะคะ โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเก่าๆนะที่เคยสนับสนุนเราเมื่อปีก่อนเมื่อตอนนู้นนะคะอาจจะย้อนกลับมาได้เจอพบกันเกื้อหนุนกันนะคะมีโชคมีลาภจาก ของเก่าของเดิมไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ก็ได้หรือเป็นความรู้องค์ความรู้เก่าที่ รื้อฟื้นขึ้นมานะเหมาะกับเรื่องของการย้อนไปทบทวนชีวิตนะว่าในอดีตเรามีข้อดีข้อเสียตรงไหนนะณปัจจุบันจากนี้ไปเราจะนำมาใช้เป็นประโยชน์หรือเป็นข้อคิดกับชีวิตเราอย่างไรบ้างนะคะรวมทั้งเมื่อดาวเสาร์นะมีวิธีการโคจรที่ไม่ปกตินะเรื่องของเป้าหมายความก้าวหน้าสิ่งที่วางไว้วางแผนต่างๆเนี่ยก็มีแนวโน้มว่ามันก็จะอยู่ในสภาวะที่ค่อยเป็นค่อยไปนะไม่ค่อยโดดเด่นในเรื่องของการขยับอย่างรวดเร็วนะคะดังนั้นก็ถือว่า สิ่งเหล่านี้เป็นข้อมูลให้ไว้กับชาวพฤษภนะคะ สำหรับเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคนมีครอบครัวเดือนนี้นะคะถือว่าคุณมีดาวที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานคนที่คุณอุปถัมภ์อุปการะนะคะที่โดดเด่นนะคุณมีโชคลาภจากสิ่งเหล่านี้นะคะเรื่องของความชื่นอกชื่นใจจากบุตรหลานนะคะเรื่องของ การไหว้วานคนใกล้ตัวได้ในช่วงนี้นะรวมทั้งเรื่องของคู่ครองนะคะเป็นราชาโชคทับลัคนามีโชคลาภที่อาจจะไม่มั่นคงนักแต่ว่าได้ลาภจากเรื่องของคู่นะคะการหยิบจับขอความช่วยเหลือพูดคุยปรึกษานะคะก็สามารถพึ่งพาได้นะคะในเดือนนี้ สำหรับคนโสดนะคะ เดือนนี้โดดเด่นในแวดวงเพื่อนฝูง connection นะคะ แล้วก็ มีคนเข้าหาเยอะเจอคนมากนะ มีคนเขาเรียกแสดงมิตรไมตรีกับเรานะคะ อยากรู้จักอยากพูดคุยนะคะ บางคนก็มาดี บางคนก็เอาความเดือดร้อนภาระมาฝากเราด้วยนะ ดังนั้นก็เลือกดูคนเลือกคบคนนะ สำหรับเรื่องของสุขภาพนะคะ ชาวพฤษภที่มีโรคประจำตัวนะโรคที่เป็นมานานแล้วนะคะ ก็ระมัดระวังเรื่องการย้อนกลับมาเป็นนะเรื่องการกำเริบนะคะ เรื่องของพละกำลังนะกำลังวังชาไม่ค่อยเสถียรบางวันรู้สึกดี บางวันก็รู้สึกเหนื่อยนะคะ รู้สึกท้อรู้สึกเบื่อได้นะเรียกว่าสลับไปสลับมานะคะณช่วงเวลานี้นะคะ ใครที่โดดเด่นในเรื่องของผลประโยชน์รายได้การเงินโชคลาภนะรวมทั้งเรื่องการงานของคุณนะคะ ไม่เดือดร้อนอะไรมากนัก ถือว่าคุณมีแต้มบุญแล้วก็พื้นดวงค่อนข้างดีนะมีวาสนาดีนะคะดังนั้นอย่าลืมนะเพิ่มเสริมดวงนะคะ ด้วยการทำบุญเติมไว้บ่อยๆนะไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติการสวดมนต์ภาวนา หรือจะเป็นการทำบุญทำทานเพื่อความเฮงความปังคุณจะได้อยู่ทนและอยู่นานนะคะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีปัญหาเยอะนะคะ ชีวิตมีอุปสรรคมากนะมักมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ก็ เป็นกำลังใจให้นะค่อยๆ ขยับไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะระหว่างที่เราเดินทางระหว่างที่เราใช้ชีวิตนะคะทำบุญเพิ่มเติมเข้าไปเพื่อเป็นพลังบุญนะคะ ให้เราสามารถผ่านพ้นปัญหาได้นะคะสำหรับในปีหน้านะการย้ายครั้งหน้าของดาวพฤหัสนะคะ ก็จะส่งผลดีกับชาวพฤษภนะเนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ จะมาเป็นราชาโชคในภพวินาศนะส่งผลในเรื่องของการได้รับลาภผลนะคะ แบบคาดไม่ถึงนะเรื่องของปัญหาบางอย่างที่เรื้อรัง หรือว่าดูหาทางออกไม่ได้นะมีโอกาสที่จะจบลงนะคะ เพราะว่ามรณะมาเป็นราชาโชคในภพวินาศนะเรื่องยืดเยื้อนะคะ เรื่องสลับซับซ้อนในชีวิตปัญหาหนี้สินภาระต่างๆ มีโอกาสคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะคะ เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพฤหัสนะคะมาให้คุณกับชาวพฤษภนะคะก่อนจะถึงเวลานั้นนะสะสมบุญกุศลนะคะ เรื่องของการทำบุญทำทานนะคะ เพื่อที่ถึงเวลาเมื่อดวงคุณขึ้นนะเมื่อถึงจุดคลี่คลายของชีวิตนะคะ อะไรก็มาฉุดคุณไว้ไม่ได้นะคะสำหรับชาวพฤษภนะคะที่เป็นสายบุญนะเป็นคนชอบทำบุญทำทานบริจาคอยู่แล้วนะคะ มีตัวช่วยดีๆจากผู้สนับสนุนช่องของเรามาฝากนะคะ รวมทั้งเดือนนี้มีแจกวอลเปเปอร์สำหรับใส่ในมือถือด้วยนะคะ สิทธิพิเศษนะคะสำหรับผู้เข้าฟังคลิปนี้นะคะ แล้วก็ FC ช่อง hora59 นะคะ สามารถสั่งซื้อผ้าดิบบริจาคในราคา 55 บาทนะจากเดิม 59 นะคะ วิธีการก็คือแอดไลน์ @boon59 นะคะ ต้องมีเครื่องหมายแอดด้วยนะคะ มีทั้งแบบส่งไปบ้านก็ได้นะ ไปบริจาคเองนะคะ หรือว่าไม่สะดวกนะ ก็มีบริการส่งต่อมูลนิธิให้นะ โดยหมุนเวียนเปลี่ยนมูลนิธิไปเรื่อยๆนะคะ ตาม แต่ว่ามูลนิธิไหนต้องการนะคะ โดยเป็นวัสดุสิ้นเปลืองนะคะ ไว้ใช้สำหรับห่อร่างผู้เสียชีวิตนะ ซึ่งใช้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเท่ากับว่าคุณทำไปเนี่ยมันได้ประโยชน์นะ มันได้ใช้งานนะคะ และพิเศษนะคะสำหรับตอนนี้นะจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมนะคะ ก็มีวอลเปเปอร์มงคลให้นะคะ ถ้าซื้อ 4 ผืนนะหรือคุณไปรวบรวมมาได้ 4 ผืน ก็ส่งวอลเปเปอร์ให้นะคะ เป็นวอลเปเปอร์มงคลนะคะ รูปองค์ท้าวเวสสุวรรณออกแบบพิเศษมานะคะ เพื่อกระตุ้นเรื่องโชคลาภนะคะ เงินทองทรัพย์สมบัตินะคะ มีหลายสีนะคะให้เลือกตามอัธยาศัยนะคะ เท่ากับว่าไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอยู่ในประเทศนะคะ หรือรับฟังจากต่างประเทศนะคะ ก็สามารถที่จะเสริมดวงนะทำบุญด้วยวิธีไม่ยากนะคะ ได้ทั้งเรื่องของพลังบุญนะคะ ได้ทั้งเรื่องของการเสริมดวงนะรวมทั้งมีภาพสิริมงคลไปใส่โทรศัพท์ของคุณนะที่ใช้ในเรื่องการค้าขายการเจรจาติดต่อต่างๆนะคะ หรือใครนะคะจะเก็บไว้บูชาส่วนตัวก็ทำได้นะคะ รวมทั้งนะคะผู้ที่ซื้อไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ถ้าคุณซื้อเกิน 4 ผืนนะคะ สามารถทักแอดมินนะคะ แล้วก็แจ้งว่าขอรับวอลเปเปอร์ย้อนหลังได้นะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ทุกการสนับสนุนจากชาวพฤษภทุกท่านนะคะ แล้วพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ